นี่คืออำเภอศรีวิไลนะคะ จังหวัดบึงกาฬค่ะ ลืมถ่ายคัดเดียวว่าออนไลน์ค่ะหอที่เหยียบไฟแดงพอดีเลยฝั่งหาร้านปตทนะคะ นี่ค่ะ ตัวอำเภอศรีวิไลนะคะ อันนี้สถานีตำรวจภูธรค่ะศรีวิไลค่ะ หมวดกลางทางศรีวิไลอันนี้โรงเรียนอนุบาลโรงเรียนมัธยมด้วยกันนะคะมองนี้ฝั่งซ้ายมือ เทศบาลตำบลศรีวิไลค่ะ นี่รั้วใกล้กันค่ะ มัธยมกับโรงมัธยมกับอนุบาลค่ะ นี่น้องหญิงและไทยประยกไม่กาไม่มึงนะคะเขาก็สอยอยู่ฝั่งขวามือค่ะ อันนี้คืออำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬนี่นะคะ และแล้วเราก็เดินทางไปเรื่อยๆนะคะ อีกไม่กี่ชั่วนาทีเราก็จะถึงนะคะ กี่กิโล เราก็ถึงจุดหมายปลายทางของเราคือบึงกาฬนะคะ นี่ค่ะมาถ่ายให้มึง หลังจากนี้ทางซีเล่นตลอดสายค่ะ จนถึงบึงกาฬเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเจอถนนมิตรภาพ เอ้ยเขาเรียกว่าสะพานมิตรภาพ เอ้ยเขาเรียกสะพานอะไรนะ สะพานมิตรภาพ แห่งที่ 5นะคะ บึงกาฬค่ะ สะพานมิตรภาพแห่งที่ 5บึงกาฬไทยลาวนะคะ โอเคค่ะอำเภอศรีวิไลขออนุญาต จบการรีวิวเป็นแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่เมืองบึงกาฬค่ะ ไปแล้ว สวัสดีนะคะ ไปแล้วค่ะ